สวัสดีมากครับ คลิปที่สามครับผมขอนำเสนอพระพุทธชินราชอินโดจีน หมวดสังฆาฏิสั้นนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์เสาห้าหน้าเล็กนะครับ รอยประกบด้านข้าง ดูง่ายครับ เอกลักษณ์พระแท้ฮะ องค์นี้จะผิวพรรณใช้ผ่านการใช้มานิดนะครับ แต่ก็แท้ดูง่ายฮะ โค้ดชัดครับในเสาห้าราคาเบาๆ องค์นี้ผมเอาอยู่ที่หมื่นเจ็ดครับผม นี่ฮะ สวยๆ ซอกชัด หมื่นหกแปดร้อยครับ บวกบางๆเลยครับ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะครับ ประกันแท้ยันโลกแตกนะฮะ เนี่ย มาดูโค้ดกัน โอ้โห โค้ดดูง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ ลูกหลานไม่ลำบากอะครับเนี่ย ลูกหลานไม่เหนื่อยฮะ ไม่ปวดหัว เก็บพระแท้ดูง่ายๆอย่างนี้ จัดไปครับ